สวัสดีครับไทเกอร์ม็อบนะครับผมวันนี้เข้ามาเยี่ยมดูแลลูกค้านะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชมกันอีกรอบนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้งานนะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ เงียบๆนะครับผมบรรยากาศที่นี่ นะฮะ อันนี้เป็นสถานที่ที่ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ที่ใช้นิดนึง อันนี้เป็นบริเวณที่ใช้นะฮะเห็นไหมครับบริเวณที่ใช้งาน นะครับ แล้วก็จะมีด้านบนนะครับ มีด้านบนข้างบนด้วย ครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านอื่นกันบ้างครับ อันนี้พามาชมด้านบนนะครับผมข้างบนนี้ก็เป็น พื้นไม้ลงยูรีเทนนะครับ